shiba inu จำนวน 140.7 ล้านตัวกำลังจะถูกเผาในวันที่ 15 มีนาคมที่จะถึงจำนวนของเหรียญชิบะ 11.06 ล้านได้หายไปจากระบบภายในระยะเวลา 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา ผู้ถือกระเป๋าชิบะในเดือนนี้เพิ่มขึ้นเกือบ 200,000 ใบ ทันทุกข่าวสารบนโลกคริปโตวันนี้ผม Hyena จะมา spoil ให้ทุกคนได้ฟัง กราบสวัสดีเพื่อนๆเหล่านักลงทุนและวัยรุ่นคริปโตทุกท่านนะครับ สบายดีพี่น้องที่รับชมอยู่ทางฝั่งของสปป.ลาว และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่เห็นว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมช่วยกันกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารเรื่องการลงทุนบนโลกคริปโต กองทัพชิบะยังคงรณรงค์การเผาโทเค็นต่อไปและตอนนี้มีการเพิ่ม shiba inu อีก 140.7 ล้านตัวในหม้อเผาไหม้ของทีมเผาไหม้ชิบะรายใหญ่ เมื่อต้นเดือนนี้เว็บไซต์ข่าวสารคริปโตระดับโลกอย่าง YouToday ได้รายงานว่าหม้อที่เผาไหม้ในเดือนกุมภาพันธ์และมีนาคมมีชิบะกว่าครึ่งพันล้านแล้ว นอกจากนี้ใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมามีการเผาไหม้โทเค็นมีมมากกว่า 11 ล้านรายการและได้มีการเพิ่ม 140.7 ล้านชิบะลงในหม้อเผาไหม้อีกด้วย บัญชีทวิตเตอร์ชิบะซูเปอร์สโตร์ที่เป็นตัวแทนอย่างเป็นทางการของเกมชิบะของจอห์นสันระบุว่าถึงเดือนมีนาคมพวกเขาได้เตรียม shiba inu มูลค่ารวม 3,159 ดอลลาร์สำหรับการเผาไหม้ เมื่อเราเทียบค่าเงินดอลลาร์กับโทเค็นชิบะมีจำนวนอยู่ที่ 140.7 ล้านโทเค็นเมื่อวันที่ 1 มีนาคม Handle ได้ทวิตเตอร์ประกาศว่าพวกเขาสามารถเพิ่มเหรียญชิบะได้ถึง 514.5 ล้านชิบะสำหรับการเผา โดยจำนวนดังกล่าวหากคิดเป็นจำนวนเงิน fiat จะเท่ากับ 12,806 US ดอลลาร์ จนถึงตอนนี้จำนวนของชิบะที่ถูกทำลายทั้งหมดจะเท่ากับ 655.2 ล้านโดยประมาณ shiba inu จำนวน 11.06 ล้านหายไปภายใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา อีกทีมหนึ่งที่ทำการ burn ชิบะอย่างเข้มแข็ง ชิบะเบิร์นได้รวบรวมข้อมูลจาก Ethereum Scan ประมาณ 11.06 ล้านโทเค็นถูกส่งไปยังที่อยู่ที่ไม่ทำงาน นั่นหมายความว่าถูกลบออกจากระบบการหมุนเวียนอย่างถาวร ซึ่งคาดว่าจะผลักดันราคาให้สูงขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ ตั้งแต่ต้นปี 2022 จำนวนกระเป๋าเงินที่ถือชิบะเพิ่มขึ้นเกือบ 200,000 ใบ ในขณะที่ปลายปี 2564 จำนวนผู้ถือครองชิบะสูงขึ้นถึง 1 ล้าน ในขณะที่ผู้ใช้อยู่ที่ 1,196,806 ราย และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติม ก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ